เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นใบ้และตาบอด ได้แอบหลงรักนางพยาบาลสาวน่ารักจิตใจดี ผู้บริสุทธิ์แล้วก็อ่อนโยน แต่ก่อนที่เขาจะได้สารภาพความในใจกับเธอเนี่ยกลับต้องมาเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันครับ และดวงวิญญาณของเขาก็ได้รับอนุญาตให้กลับมายังโลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง โดยมีข้อแม้ว่าเขาจะต้องอยู่ในร่างที่ไม่มีใครจำได้ ซึ่งเขาเนี่ยก็มีเวลาเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะสามารถบอกความในใจที่มีต่อเธอได้หรือเปล่า เรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Fly Me to Polaris ขอเพียง ห้า วันให้ฉันรู้หัวใจเธอ เรื่องราวเนี่ยก็ได้เริ่มต้นมาที่ชายคนหนึ่งครับ เขามีชื่อว่าหยางชงโถ โดยผมจะเรียกเขาสั้นๆว่าหยางแล้วกันนะครับ เขาเนี่ยเป็นผู้ชายตาบอดครับ แถมยังเป็นใบ้อีกด้วย และสาเหตุที่เขาต้องพิการแบบนี้ก็เพราะอุบัติเหตุตอนเล่นน้ำสมัยมัธยมต้นครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยคนในครอบครัวของเขาก็ค่อยๆตายไปทีละคน จนเหลือแค่เพียงเขาคนเดียวเท่านั้น ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ทำงานและอาศัยอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง โดยทำหน้าที่พิมพ์อักษรเบล และเขาก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจินเป่าจือ ซึ่งเป็นคนขายของอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ และหยางก็จะโดนเพื่อนของเขาใช้ให้นวดอยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อแลกกับเซเว่นอัพใส่เกลือ ซึ่งมันก็เป็นของโปรดของหยางนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยหยางก็ยังสนิทกับพยาบาลสาวคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าชิวหนาน โดยเธอนั้นเนี่ยก็จะคอยดูแลและพูดคุยกับหยางเป็นประจำครับ และการตัดผมเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่เธอทำให้หยางอยู่บ่อยๆ ถึงแม้ว่าเธอจะตัดผมแหว่งบ้าง โดนใบหูของเขาบ้าง แต่หยางเนี่ยก็ไม่เคยโกรธเธอเลยครับ เขาเนี่ยกลับมีความสุขด้วยซ้ำที่ได้อยู่ใกล้กับผู้หญิงคนนี้ ซึ่งตัวชิวหนานเองเนี่ยก็รู้สึกเช่นกัน เธอรู้สึกสบายใจเสมอที่ได้คุยกับหยาง วันหนึ่งเนี่ยเธอก็ได้มาตัดผมหยางเหมือนเดิมนะครับ และวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเธอด้วย แต่เธอเนี่ยกลับรู้สึกว่ามันเป็นวันที่ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจไปหมด และเธอก็ยังพูดต่ออีกนะครับว่า เธอคงจะสบายใจขึ้น ถ้าหากว่าคืนนี้เธอได้ฟังเสียงแซกโซโฟนจากบุรุษปริศนาที่มักจะมาเล่นให้เธอฟังอยู่เป็นประจำ โดยเธอก็ได้ถามกับหยางนะครับว่าเป็นฝีมือของเขาใช่ไหม ซึ่งหยางก็ได้ตอบปฏิเสธไปครับ พร้อมกับเขียนข้อความบอกกับเธอว่าเขานั้นเล่นแซกโซโฟนไม่เป็น พอตกกลางคืนเนี่ยชิวหนานที่กำลังนั่งทำงานอยู่ ก็ได้ยินเสียงแซกโซโฟนเหมือนเช่นเคยครับ และคนที่มาเล่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหน มันก็คือหยางนั่นแหละครับ โดยที่เขานั้นเนี่ยเป่าแซกโซโฟนได้ตั้งแต่เด็กแล้ว และสาเหตุที่เขาไม่ยอมบอกชิวหนานเนี่ยเพราะว่ากลัวเธอจะผิดหวัง ที่รู้ว่าคนเป่าแซกโซโฟนเป็นเพียงคนตาบอดคนหนึ่งเท่านั้น ในคืนต่อมาเนี่ยทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันบนดาดฟ้าหอพักของโรงพยาบาลครับ โดยชิวหนานเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเมื่อคืนนี้เธอได้ยินเสียงแซกโซโฟนอีกแล้ว เหมือนกับว่าคนคนนั้นเนี่ยรู้ว่าเธอกำลังไม่สบายใจอยู่ ซึ่งเธอก็เชื่อนะครับว่ามันเป็นฝีมือของหยางแน่ๆ จากนั้นชิวหนานก็ได้เห็นดาวตกครับ เธอก็เลยขอพรเอาไว้สองข้อด้วยกัน ซึ่งหยางก็ได้ถามเธอนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ชิวหนานก็บอกนะครับว่าข้อแรกเนี่ยเธอขอให้หยางนั้นสามารถมองเห็นได้ ส่วนข้อที่สองเนี่ยเธอขอปิดเป็นความลับไว้ก่อนทางด้านหยางเนี่ยก็ได้ขอพรเหมือนกันนะครับ โดยชิวหนานเนี่ยก็ได้ถามเขาเหมือนกันว่าขอพรเรื่องอะไร ซึ่งหยางเนี่ยก็ได้เขียนข้อความบนฝ่ามือของเธอนะครับว่าเขาอยากให้คนตาบอดทั้งโลกสามารถกลับมามองเห็นได้ ส่วนข้อที่สองเนี่ยหยางก็ขอปิดเป็นความลับด้วยเหมือนกัน จากนั้นเนี่ยชิวหนานเธอก็ต้องไปเข้าเวรที่โรงพยาบาลครับเธอก็เลยนั่งรถวีลแชร์แล้วก็ให้หยางเนี่ยเข็นเธอไปที่ตึกผู้ป่วย ซึ่งเมื่อถึงที่หมายเนี่ยชิวหนานก็ได้เขียนอะไรบางอย่างบนฝ่ามือของหยางจนทำให้เขาเนี่ยดีใจแล้วก็กระโดดเต้นไปเต้นมา แต่ด้วยความที่หยางเนี่ยเป็นคนตาบอดครับ มันเลยทำให้เขาเนี่ยเผลอออกไปที่ถนน จนทำให้เขาถูกรถชนแล้วก็เสียชีวิตในทันที จากนั้นเนี่ยวิญญาณของหยางก็ได้ขึ้นไปบนสวรรค์ครับ และเทวดาเนี่ยก็ได้บอกกับหยางนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นผู้โชคดีที่ได้รับสิทธิ์ลงไปใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง แต่เขาเนี่ยจะมีเวลาเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้น เมื่อครบกำหนดแล้วเนี่ยจะต้องกลับมาบนสวรรค์ โดยวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่มีฝนดาวตกพอดี ซึ่งหยางเนี่ยก็สามารถมองเห็นแล้วก็พูดได้ด้วยนะครับ แต่หน้าตาของเขาก็จะเปลี่ยนไป จนคนที่เคยรู้จักไม่สามารถจำเขาได้เช่นกัน แล้วก็มีข้อแม้อีกข้อหนึ่งครับ นั่นก็คือหยางเนี่ยห้ามบอกเรื่องบนสวรรค์แล้วก็ห้ามเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้คนอื่นรู้ และถึงแม้ว่าหยางเนี่ยคิดจะบอกเขาก็จะไม่สามารถมีเสียงพูดออกมาได้เมื่อหยางได้ยินดังนั้นเขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับที่เขาจะได้เห็นหน้าของชิวหนาน แล้วก็สามารถบอกความในใจให้เธอได้รู้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆก็ตาม จากนั้นเนี่ยหยางก็ได้ฟื้นขึ้นมาที่โรงพยาบาลครับเหล่าบรรดาคนที่รู้จักเนี่ยก็ไม่สามารถจำเขาได้เลยแม้แต่คนเดียว แต่ทว่าหยางเนี่ยก็สามารถจำทุกคนได้ทั้งหมด เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถแยกแยะได้จากกลิ่นตัวของแต่ละคนครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มาที่สุสานเพราะมีคนบอกว่าชิวหนานเนี่ยมาที่นี่เพื่อมาทำพิธีศพของเขา ซึ่งเมื่อมาถึงเนี่ยเขาก็ได้เห็นใบหน้าของชิวหนานที่สวยและก็น่ารัก เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยคิดไม่ผิดจริงๆที่ได้หลงรักผู้หญิงคนนี้ จากนั้นหยางก็ได้เข้าไปที่หอพักครับ แล้วก็ได้เจอกับเจินเป่าจือเพื่อนสนิทของเขาที่กำลังเก็บของอยู่ โดยที่เขาเนี่ยก็ไม่สามารถจำหยางได้เช่นกัน หลังจากที่เพื่อนของเขาออกไปแล้วเนี่ยเขาก็ได้ไปค้นที่ช่องลับของเขาครับ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีของสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ เงินจำนวนหนึ่ง แซกโซโฟน รวมไปถึงประกันชีวิตที่เขาได้ทำเอาไว้ด้วย โดยเงินประกันทั้งหมดเขาก็ได้มอบให้กับชิวหนานนะครับ หยางเนี่ยได้โทรไปปรึกษาบริษัทประกัน ซึ่งทางพนักงานก็ได้บอกนะครับว่าจะต้องให้ตัวแทนของเขากลับมาจากพักร้อนซะก่อน ถึงจะทำเรื่องรับเงินประกันได้ จากนั้นเนี่ยหยางก็เข้าไปที่ห้องทำงาน ซึ่งที่นั่นเองครับเขาก็ได้เห็นชิวหนานเนี่ยกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเขา ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเธอก็ได้หันมาเห็นหยางพอดีครับ แต่เธอเนี่ยก็จำเขาไม่ได้เช่นกัน หยางเนี่ยก็เลยต้องปลอมตัวเป็นตัวแทนขายประกันนะครับ แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยได้รับเงินประกันที่หยางได้ทำเอาไว้ แล้วทั้งสองคนก็ได้คุยกันที่ร้านค้าของเจินเป่าจือ และระหว่างนั้นเนี่ยหยางก็ได้สั่งเซเว่นอัพใส่เกลือมาดื่มเหมือนเดิมครับ ซึ่งมันก็ทำให้เจินเป่าจือเนี่ยรู้สึกว่าบุคลิกของตัวแทนขายประกันคนนี้ มันเหมือนกับหยางซะเหลือเกิน โดยระหว่างที่พูดคุยกันอยู่เนี่ยหยางก็ได้ถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างชิวหนานกับหยางที่ได้ตายไปแล้วมากจนเกินไปด้วย มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกโมโห แล้วก็เอาน้ำเนี่ยสาดเข้าไปที่หน้าของเขา จากนั้นเนี่ยหยางก็พยายามพูดนะครับว่าตัวเขานั้นเป็นใคร แต่อยู่ดีๆเนี่ยตัวเขาก็เกิดอาการชักขึ้นมาครับ ซึ่งมันก็ทำให้หยางเนี่ยนึกขึ้นได้นะครับว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวเขา มันน่าจะเป็นข้อแม้ที่เทวดาบอกเอาไว้นั่นเอง จากนั้นเนี่ยหยางก็กลับมาที่ห้องนะครับ แล้วก็หาวิธีบอกกับชิวหนานว่าเขาเนี่ยคือใคร โดยการเขียนจดหมายแล้วก็บันทึกเสียงเนี่ยใส่ม้วนเทปวันต่อมาเนี่ยชิวหนานก็ได้ไปพักผ่อนที่บ้านของพี่สาวของเธอ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยด็อกเตอร์หูนายแพทย์ของโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ตามชิวหนานมาถึงที่นี่ครับ ซึ่งด็อกเตอร์คนนี้เนี่ยก็ตามจีบชิวหนานอยู่มานานแล้ว แต่ว่าตัวของชิวหนานเองก็คิดกับเขาแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น หลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยได้พูดคุยกันได้ไม่นานครับ หยางเนี่ยก็ได้ตามมาที่นี่เช่นเดียวกัน โดยที่เขาเนี่ยก็ได้มอบจดหมายแล้วก็ม้วนเทปให้กับชิวหนาน พร้อมกับบอกนะครับว่าถ้าเธอเปิดดูเนี่ยแล้วเธอจะเข้าใจทุกอย่างเอง ชิวหนานก็บอกนะครับว่าเอาไว้เวลาว่างๆเนี่ยเธอจะลองเปิดดูก็แล้วกัน จากนั้นเนี่ยทั้งหมดก็ได้ทานข้าวพร้อมกันนะครับ โดยที่ด็อกเตอร์หูเนี่ยก็พูดจาแขวะหยางนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันมากๆที่มาดูแลลูกค้าถึงที่นี่ ทั้งๆที่วันนี้เนี่ยเป็นวันหยุด ส่วนทางด้านของหยางเนี่ยก็ได้สวนกลับไปนะครับว่าด็อกเตอร์เนี่ยก็เป็นคนขยันเหมือนกันนะครับ ทั้งที่อยู่นอกเวลางานก็ยังมาตรวจคนไข้ถึงที่นี่ จากนั้นเมื่อทานข้าวกันอิ่มแล้วเนี่ยด็อกเตอร์ก็ชวนชิวหนานไปทานขนมเค้กด้วยกันครับ แต่ว่าหยางเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าชิวหนานเนี่ยเธอไม่ชอบกินขนมเค้กหรอก เธอเนี่ยชอบกินทอฟฟี่รสผลไม้มากกว่า พอชิวหนานได้ยินดังนั้นครับ เธอก็คิดว่าตัวแทนขายประกันคนนี้ คงจะคิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนฆ่าหยางแน่ๆ ถึงได้มาสืบแล้วก็รู้เรื่องส่วนตัวของเธอมากขนาดนี้ มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยโมโหขึ้นมาครับ ซึ่งทางด้านหยางเนี่ยก็พยายามอธิบายนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นใคร แต่มันก็เหมือนเดิมครับ เขาเนี่ยเกิดอาการชักขึ้นมาแล้วก็หมดสติไป พอตัวเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยด็อกเตอร์หูก็ได้พาไปส่งที่บ้านนะครับ แต่ในระหว่างทางเนี่ยหยางก็ได้ขอลงจากรถ แล้วก็เดินกลับไปหาชิวหนาน เพื่อจะอธิบายให้เธอเข้าใจ ซึ่งด็อกเตอร์หูเนี่ยก็บอกกับหยางนะครับว่าให้ขึ้นรถ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็จะขอไปด้วยเช่นกันจากนั้นเมื่อถึงที่บ้านของชิวหนานเนี่ยด็อกเตอร์หูก็ได้ล็อกรถนะครับ เพื่อไม่ให้หยางเนี่ยลงไปกวนใจชิวหนาน แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้นอนกันบนรถจนถึงเช้า ต่อมาเมื่อชิวหนานตื่นขึ้นมาเนี่ยเธอก็ได้คืนจดหมายกับม้วนเทปให้กับหยางครับ เพราะว่าในจดหมายนั้นมีแต่ตัวหนังสือที่ไม่ชัด อ่านยังไงก็อ่านไม่ได้ ส่วนม้วนเทปเนี่ยก็ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นเลย ซึ่งมันทำให้หยางเนี่ยเข้าใจนะครับว่าตัวเขานั้นไม่สามารถบอกความจริงให้กับชิวหนานได้เลย ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามจากนั้นหยางก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าที่เขารู้เรื่องส่วนตัวของชิวหนานก็เพราะว่าเขาเนี่ยได้อ่านสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่หยางเนี่ยได้เขียนเอาไว้ ซึ่งพอชิวหนานได้ยินแบบนี้เธอก็ขอดูสมุดบันทึกเล่มนั้นครับ โดยที่ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้นัดเจอกันในคืนนี้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีสมุดบันทึกอะไรหรอกครับ แต่หยางเนี่ยต้องทำแบบนี้เพียงเพราะแค่อยากจะหาโอกาสได้อยู่กับเธอก็เท่านั้นโดยที่เขาเนี่ยได้ซื้อสมุดเล่มใหม่มาและก็ได้โกหกกับชิวหนาน ว่าตัวหนังสือที่อยู่ในสมุดบันทึกมันเป็นตัวอักษรภาษาเบล ดังนั้นเนี่ยเขาจะขออาสาเป็นคนอ่านให้กับเธอฟังเอง โดยสิ่งที่ตัวเขาได้พูดออกมานั้นมันก็เป็นเรื่องราวระหว่างหยางกับชิวหนานครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่มันอยู่ในความทรงจำของเขาแทบทั้งสิ้น แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นใคร นั่นก็เพราะว่าตัวเขาเนี่ยรู้ดีครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเขาเนี่ยคิดจะพูดความจริงออกมาซึ่งทางด้านชิวหนานที่กำลังนั่งฟังอยู่ก็ได้ร้องไห้ออกมาครับ จนสุดท้ายเนี่ยเธอก็บอกให้หยุดอ่าน แล้วก็ให้เอาสมุดบันทึกเล่มนี้ไปเผาทิ้งซะ เพราะว่าหยางเนี่ยได้ตายไปแล้ว และมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเก็บสมุดบันทึกเล่มนี้เอาไว้ แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านครับซึ่งในระหว่างทางเนี่ยชิวหนานก็ได้พูดคุยกับตุ๊กตาแกะน้อยของหยางนะครับว่าเธอเนี่ยรู้สึกเสียใจมากที่ไม่ได้บอกความรู้สึกของตัวเองให้หยางได้รู้ในตอนที่เขานั้นยังไม่ตายและพรข้อสองที่เธอได้ขอเอาไว้เนี่ยก็คือเธอต้องการจะอยู่ด้วยกันกับหยางซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอก็อยากให้พรข้อนั้นเป็นจริงครับเธอเนี่ยอยากให้หยางกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตามส่วนทางด้านหยางเนี่ยเขาได้เดินทางกลับมาที่โรงพยาบาลครับแล้วก็ได้เจอกับเจินเป่าจือเพื่อนของเขาและทั้งสองคนเนี่ยก็ได้นั่งคุยกันโดยที่เจินเป่าจือเนี่ยก็ได้บอกให้หยางเนี่ยมานวดหลังให้ทีซึ่งพอได้สัมผัสการนวดเนี่ยเขาก็รู้ได้ทันทีครับว่าคนนี้เนี่ยคือหยางตัวจริงเสียงจริงแน่นอนจากนั้นเนี่ยเจินเป่าจือก็ได้ถามนะครับว่าจะอยู่อีกนานไหมซึ่งหยางก็ตอบนะครับว่าอยู่ได้แค่อีกสองวันเท่านั้นจะไม่กลับมาอีกแล้วเจินเป่าจือก็บอกนะครับว่าถ้าหากจะไปเนี่ยก็ให้ไปเลยไม่ต้องรบกวนคนอื่นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหยางก็ไม่สามารถนำอะไรกลับไปได้อยู่แล้ววันต่อมาเนี่ยหยางก็ได้เฝ้ามองแล้วก็คอยช่วยเหลือชิวหนานอยู่ห่างๆนะครับจนทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าหยางเนี่ยได้กลับมาหาเธอจริงๆและในคืนต่อมาเนี่ยซึ่งเป็นคืนสุดท้ายที่หยางจะได้อยู่บนโลกใบนี้ชิวหนานที่กำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องของเธอก็ได้ยินเสียงคนเล่นแซกโซโฟนครับซึ่งเธอก็ได้รีบวิ่งออกมาดูเพราะเธอคิดว่าต้องเป็นหยางแน่ๆแต่ทว่าเธอก็คิดผิดเพราะว่าคนที่เป่าแซกโซโฟนเนี่ยก็คือด็อกเตอร์หูนั่นเองซึ่งมันทำให้ชิวหนานรู้สึกผิดหวังมากครับแล้วก็ร้องไห้ออกมาโดยที่ความจริงแล้วเนี่ยคนที่เป่าแซกโซโฟนคนนั้นก็คือหยางนั่นแหละครับแต่เขาเนี่ยได้วางแผนกับด็อกเตอร์หูไว้เพื่อจะให้ชิวหนานเนี่ยเข้าใจว่าด็อกเตอร์เป็นคนเป่าแซกโซโฟนซึ่งมันก็อาจจะทำให้เธอเนี่ยประทับใจในตัวด็อกเตอร์แล้วก็ลืมผู้ชายคนที่ชื่อหยางได้บ้างทางด้านด็อกเตอร์หูเนี่ยเมื่อกลับมาที่ห้องเขาก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับที่ได้โกหกชิวหนานเขาก็เลยไปสารภาพกับเธอนะครับว่าคนที่เป่าแซกโซโฟนเนี่ยไม่ใช่เขาแต่เป็นตัวแทนขายประกันเมื่อเธอได้ฟังดังนั้นเนี่ยเธอก็รู้สึกขึ้นมาได้ครับว่าตัวแทนขายประกันคนนี้อาจจะเป็นหยางที่กลับมาหาเธอก็ได้เธอก็เลยออกตามหาเขาจนไปถึงห้องของหยางครับโดยเธอเนี่ยก็ได้พบกับแซกโซโฟนแล้วก็สมุดบันทึกที่ว่างเปล่ามันก็เลยทำให้เธอเนี่ยนึกถึงเรื่องที่ตัวแทนขายประกันพูดถึงเรื่องของเธอและหยางได้อย่างถูกต้องทั้งที่สมุดบันทึกเนี่ยไม่มีตัวอักษรอะไรเลยซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอเนี่ยมั่นใจเลยนะครับว่าตัวแทนขายประกันคนนี้ก็คือหยางอย่างแน่นอนเธอก็เลยตะโกนหาเขาไปทั่วทั้งโรงพยาบาลเลยครับแต่ว่าหยางเนี่ยก็ไม่ยอมออกมาโดยเธอก็คิดว่าหยางเนี่ยต้องแอบมองเธออยู่แน่ๆเธอก็เลยตัดสินใจกระโดดสระน้ำทั้งที่เธอเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นครับซึ่งในขณะนั้นเองหยางก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ได้ช่วยเธอขึ้นมาจากสระน้ำชิวหนานเนี่ยเธอรู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้เห็นคนที่เธอรักเนี่ยกลับมาหาเธออีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ใบหน้าและร่างกายของหยางก็ตามแต่ในขณะนั้นเนี่ยหยางก็ได้เดินหนีไปเฉยๆเลยครับซึ่งชิวหนานเนี่ยก็ได้เดินตามแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเธอเนี่ยรู้แล้วว่าหยางเนี่ยคือตัวแทนขายประกันแต่หยางเนี่ยก็ได้บอกกับเธอนะครับว่าถึงรู้ไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าในคืนนี้เขาจะต้องจากโลกใบนี้แล้วและเขาก็อยากให้ชิวหนานเนี่ยไปหาผู้ชายคนใหม่โดยที่ลืมผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าหยางไปซะแต่ชิวหนานเนี่ยก็ตอบกลับมานะครับว่าผู้ชายคนเดียวที่เธอรอและรักก็คือหยางคนเดียวเท่านั้นและเธอก็ได้ขอร้องให้หยางเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่าทิ้งเธอไปไหน ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยหยางก็ได้ยอมแพ้ให้กับหัวใจของชิวหนานนะครับ เขาได้ยอมอยู่กับเธอแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม จากนั้นทั้งสองคนก็ไปรอดูฝนดาวตกด้วยกันครับ ซึ่งชิวหนานเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าพรข้อที่สองที่เธอขอกับดาวตกก็คือการได้อยู่กับหยาง ซึ่งตัวหยางเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าพรข้อที่สองของเขาก็คืออยากอยู่กับชิวหนานเช่นเดียวกัน แต่ทว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยหยางก็ได้โทรไปที่สถานีวิทยุนะครับ เพื่ออยากจะบอกกับคนที่กำลังฟังอยู่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยทำดีกับคนที่รักให้มากๆ และทำช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันให้มันคุ้มค่าที่สุด เพราะว่าถ้าหากต้องจากกันแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่มีความรู้สึกที่เสียใจภายหลัง และในขณะนั้นเองครับก็มีฝนดาวตกเกิดขึ้น และหยางเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าถึงเวลาที่เขาเนี่ยต้องไปแล้ว ชิวหนานก็ได้บอกนะครับว่าสิ่งที่เธออยากจะขอพรจากดาวตกตอนนี้ก็คือ เธอเนี่ยอยากจะให้หยางอยู่กับเธอโดยที่ไม่ต้องจากไปไหน แต่ทว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ จากนั้นเนี่ยเธอก็ได้เขียนที่ฝ่ามือของหยางนะครับว่าเธอจะรอเขาอยู่เสมอ ซึ่งพอเขียนเสร็จเนี่ยร่างกายของหยางก็ค่อยๆสลายไปครับ พร้อมกับลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า โดยที่ชิวหนานเนี่ยก็ได้โบกมือลาคนที่รัก พร้อมกับรอยยิ้มและคราบน้ำตาที่เต็มใบหน้าของเธอ แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ถือว่าเป็นภาพยนตร์รักโรแมนติกสุดคลาสสิกของฮ่องกงเรื่องหนึ่งที่ยังอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน และก็ยังเป็นผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องที่สองของดาราสาวสวยจางป๋อจือ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเธอสวยแล้วก็น่ารักมากๆครับ จนทำให้เธอเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังและก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์กันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ